เอาเถียงกันได้ดีเถียงกัน ที่มาแต่เช้านะครับ เห็นบ่เห็นไพ่เห็นแต่เก้าอี้ ลุกเลย นอนไหน นอนไหนนอนไหนนอนไหน นอน สุดยอด ฟ้าแลบ
พูดถึงสถานการณ์ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องด้านการพัฒนาการด้านการให้ความรู้องค์ความรู้ต่างๆนะครับ มันจะมีความเกี่ยวเนื่องเกี่ยวโยงกัน ทุกๆด้านนะครับตอนนี้ก็ ของทิศทางของบุ่งหวายก็กำลังปรับเปลี่ยนรูปแบบไปในทิศทางที่ดีนะครับซึ่งแต่ก่อนนี้นะครับแต่ก่อนเนี่ย สมัยก่อนความเจริญมันก็ยังไม่ถึง ความเจริญมันก็ยังไม่ถึงการศึกษานี่มันก็ยังด้อยอยู่นะครับหลังจากที่รัฐบาลมามุ่งเน้นส่งเสริมด้านการศึกษาการเรียนรู้มากๆขึ้นมาเนี่ยก็รู้สึกว่าพ่อแม่ผู้ปกครองเริ่มเข้าใจทิศทางการที่จะส่งเสริมให้ลูก ได้รับสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตในอนาคตของเขาเองนะครับ
ปลาใหญ่ ปลาใหญ่ปลาใหญ่ทำยังไงปลาใหญ่ปลาใหญ่ นี่เห็นใหญ่โตเห็นใหญ่โต นี่
เท่าที่ผ่านมานี่อบต.บุ่งหวายเองก็ได้มีการเชื่อมโยงกับ ทุกภาคส่วนนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้นำชุมชนโดยเฉพาะกำนันผู้ใหญ่บ้านกลุ่ม สมาชิกอบต.ท่านคณะกรรมการหมู่บ้านกรรมการสถานศึกษาทุกแห่งนะครับประสานงานกันโดยให้ แนวทางการสนับสนุนไม่ว่าจะเป็นด้านงบประมาณหรือว่าด้านเป็นตัวประสานเกี่ยวกับทางฝ่าย ภาคส่วนการศึกษาต่างๆนะครับโดยเฉพาะงบประมาณเกี่ยวกับเรื่องการส่งเสริมด้านการกีฬาและการศึกษานี่เราให้มาตลอดนะครับมุ่งเน้นที่เยาวชนเป็นหลัก
หนึ่ง สอง หนึ่ง ฝนตก บริเวณมือ
ลงเกี่ยวกับยาเสพติด การจัดงาน
ถ้าแบบ วิทยากรของเรา มาลักษณะเป็นแบบนี้เด็กก็จะมีความสุขอยากจะ อบรมอยากจะเรียนถ้าไปนั่งอยู่เฉยๆเหงาๆนี่เขาก็คงไม่อยากจะเรียนแต่ว่ามาดูแลกิจกรรมละลายความประพฤตินี่นะครับ พฤติกรรมนี่เด็กเขาได้รู้กัน
ที่มาแต่เช้านะครับ เห็นบ่เห็นใครเห็นแต่เก้าอี้ ลุกเลย นอนไหน นอนหงายนอนหงายนอนหงาย นอนแต่โอ้ยสุดยอด พอแล้ว
อยากจะฝากคือตรงนี้ว่าถ้าเด็กมีระเบียบและวินัยนะครับโตขึ้นเขาจะมีคุณภาพตอนนี้บ้านเมืองไม่มีระเบียบวินัยเพราะอะไรเพราะผู้ใหญ่ไม่มีระเบียบวินัยคือการสร้างรากฐานของเด็กตั้งแต่เรื่องระเบียบและวินัยให้รู้หน้าที่ตัวเองนะครับปลูกฝังให้มีความมีจิตสำนึกนะครับโดยเราเน้นที่ครูก่อนให้ครูมีความตระหนักในหน้าที่ของตัวเองและดูแลเด็ก ให้เด็กนี่ทำยังไงให้เขาเด็กอ่านออกเขียนได้แล้วก็ รู้จักรักถิ่นฐานรู้จักบ้านตัวเองนะครับ
ปลาใหญ่ ปลาใหญ่ปลาใหญ่ทำยังไงปลาใหญ่ปลาใหญ่ นี่เห็นก็ไอ้ตัวมันก็ไอ้ตัว นี่เห็นมัน
กิจกรรมสภาเด็กนะครับเป็นกิจกรรมที่ แสดงออกในเชิงสร้างสรรค์สำหรับเด็กและเยาวชน ได้มีพื้นที่ให้เด็กและเยาวชนอย่างพวกเราทุกคนนี่ครับได้แสดงออกว่าเรามีสิ่งที่เราต้องการสร้างสรรค์อะไรให้ผู้ใหญ่ได้เห็นบ้างมีการเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่างนะครับเช่นนะครับ เราทำให้เรามีภาวะผู้นำเพิ่มขึ้นนะครับทำให้เรามีความรับผิดชอบต่องานที่เราจะทำกับเพื่อนๆทุกคนนะครับมีความเอาใจใส่ต่อเพื่อนร่วมงานนะครับ
การแสดงออกอย่างสร้างสรรค์ รณรงค์ให้เด็กและเยาวชนรัก
ขอกราบขอบพระคุณท่าน
ผู้มีเกียรติรวมทั้งเยาวชนทุกท่านนะครับ
หลังจากนี้นะครับก็อยากจะทำกิจกรรมนะครับในเรื่องของกีฬาต้านยาเสพติดนะครับเพราะว่าเป็นกิจกรรมที่ต่อเนื่องและเป็นกิจกรรมที่สนใจนะครับแล้วก็จะมีกิจกรรมทางด้านวิชาการกิจกรรมลงพื้นที่ชุมชนในการอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมท้องถิ่นนะครับให้กับเยาวชนทุกคนครับ
ที่มาแต่เช้านะครับ เห็นบ่เห็นใครเห็นแต่เก้าอี้ ลุกเลย นอนไหน นอนไหนนอนไหนนอนไหน นอน